พูดถึงลองกองแต่ละตีแกะอย่างใด เจ้าคนเจียงใหม่นะเจ้า แกะตรงก้นมันนี่ เอาเล็บอยากเจ้าแล้วก็แกะ
คนน่านก็บนนี่เหมือนกันเจ้า นี่
ก้นนานกะ
คนน่านเจ้า
เนาะน้องเหรอ
แล้วคนเจียงไฮ้เจ้าก็แกะอย่างเดียวกันนะแกะจะอี้เนอะบีบต้นนี่ต้นหัวมันนี่
อันนี้
ที่ลำปางนะครับลำปางกับแกะเจ๊เอียครับ
เออ
แกะแกะหัวมันจะเอียกะแม่
ที่มันมีจุกนี่เนาะ
สันป่าตองเจียงใหม่นะเจ้า แกะตรงนี้นะเจ้า หัว แบบนี้เจ้า
เออคนใต้เขาแกะอย่างนี้ แกะจะก้น
จากคน
ก้นกะ
จะก้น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 หลูนี่ไง
อ๋อ
มันออกอย่างไงอย่างสวยไม่มียางด้วยเห็นไหม
สวยไม่มียาง
เล็บไม่ดำ
โอ้เล็บกับบดาม
เล็บบดำ
แกะพิษมาตลอด เพราะฉะนั้นต่อไปแกะลองกองบัดใจแกะตังยางเนาะ
แกะตังก้น
ที่ตังก้นมันอีเนาะโอ้
เป็นจะอี้กับเจ้า
อืมหวาน
แกะตังโกน ไปแล้ว